ครูขอ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ตอนนี้ให้ทุกคนปิดไมค์นะ ไม่ต้องตอบอะไรทั้งสิ้น ถ้าเกิดว่าเราชื่อไม่ถามนะ ไม่ต้องตอบอะไรทั้งสิ้น เพราะว่า เดี๋ยวคำตอบที่หนูตอบออกมา เพื่อนจะเอาไปลอกแล้ว เอาไปทำแบบทดสอบนะ ดังนั้นถ้าหนูรู้หนูเขียนไว้ในสมุดของตัวเองนะ อ่ะ เรามาดูนะคะ อันดับแรกนะ อันดับแรกพอเข้ามาในแบบทดสอบใช่ไหมคะ จะให้เขียนชื่อพร้อมกับนามสกุลเด็กหญิงอะไร เด็กชายอะไร ดูตัวอย่างนะคะ เราจะมีตัวอย่างให้ว่าหนูต้องเขียนอย่างไร โอเคไหม
เมื่อกี้ของเราชื่อไม่ขึ้นนะคะ
เอาไม่ขึ้นเหรอลูก
มันโหลดอยู่อะค่ะ
มีใคร
ขึ้น
มีใครไม่เห็นไหม ทุกคนไม่เห็นเหมือนกันไหม หรือมีคนเห็นแล้ว
ผมเห็นแล้ว
ผมผมเห็นแล้วครับ
หนูเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วครับ
ผมเห็นแล้วครับ
เห็นแล้ว
เห็นยังลูก
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
หนูยังไม่เห็นนะคะ
แสดงว่าเครื่องหนูช้านะคะ เพราะทุกคนเห็นใช่ไหมลูก งั้นเดี๋ยวหนู
ครับ
ใช่ครับ
ลองหนูลองออกและเข้ามาใหม่นะลูกนะ
เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้ว
อ่าโอเค อันแรกนะคะ ให้หนูเขียนชื่อ หนูชื่ออะไร เด็กหญิงอะไร เด็กชายอะไรใส่ให้เหมือนตัวอย่างนะคะ แล้วก็อยู่ปอะไร ปจุดห้าทับอะไรนะคะ แล้วก็เลขที่ไม่ต้องเขียนคำว่าเลขที่ ให้ใส่เลขหนึ่งเลขสองเลขสามลงไปเลย โอเคไหมคะ อ่ะ นี่คือหน้าแรกของแบบทดสอบที่เข้ามาแล้วจะเจอแล้วต้องกรอกนะ ต่อมา เรามาเจอข้อที่หนึ่ง อันเนี้ยเป็นบทที่หนึ่งสองสามนะคะ สิ่งที่เราชื่อสอบก็คือบทที่หนึ่งสองสามนะ แสดงว่ามันจะต้องมีทั้งบทที่หนึ่งสองสามนะ คำแรกนะคะ อ่านว่า หนีห่าว อ่า หนีห่าว อันเนี้ยเขาบอกว่าข้อใดคือคำสุภาพของคำว่าหนีห่าวใช่ไหมคะ หนีห่าวแปลว่าสวัสดีใช่ไหม ข้อที่หนึ่ง อ่านว่าจ่าวอัน จ่าวอัน ข้อที่สองอ่านว่าหนินห่าว หนินห่าว ข้อที่สามอ่านว่า หวานอัน หวานอัน ข้อที่สี่อ่านว่าจ่าวช่างห่าว จ่าวช่างห่าวนะคะ อันนี้อ่านว่า หนีห่าว หน้าตา หน้าตาข้อหนึ่งสองสามสี่หน้าตาอันไหนล่ะ คล้ายๆกันและออกเสียงคล้ายๆกันนะคะ นั่นคือวิธีเลือกคำตอบ นี่คือข้อที่หนึ่ง ต่อมาข้อที่สอง ข้อที่สองเหวย อ่า เหวย เป็นคำกล่าวทักทายเวลาใดของคนจีนนะคะเหวย เหวย ในบท บทที่หนึ่งของเราไหมที่มันบอก เหวยหนีห่าวหนีเจ้าเฉย ใช่ไหมคะเป็นบทที่หนึ่งของเราเลย ถ้าหนูเจอคำศัพท์แบบนี้นะคะถ้าเจอเป็นคำศัพท์ที่ไม่ใช่ประโยคให้เปิดไปดูหมวดคำศัพท์ของแต่ละบทว่าคำที่หนูเจอเนี่ย มันอยู่ในบทไหน นะคะมันอยู่ในบทไหนและมันแปลว่าอะไรคำนี้อ่านว่าเหวยนะคะเขาบอกว่าข้อที่หนึ่งเป็นคำกล่าวทักทายเวลาตื่นนอน ข้อที่สองเป็นคำกล่าวทักทายเวลาเจอเพื่อนบ้าน ข้อที่สามเป็นคำกล่าวทักทายเวลารับโทรศัพท์ ข้อที่สี่เป็นคำกล่าวทักทายเวลาเจอเพื่อนใหม่นะคะเหวย หนีห่าวหนีเจ้าเฉยนะคะแสดงว่ามันควรจะเป็นอะไร ดูดีๆนะคะนี่คือข้อที่สอง ต่อมา ข้อที่สาม อ่ะ ข้อที่สามอันนี้คำศัพท์นะ หยีสาน หยีสาน มีความหมายตรงกับภาพใด หนูเจอคำว่าหยีสานในคำศัพท์ของบทไหนล่ะ เปิดดูคำศัพท์หยีสานหนูเจอคำว่าคำไหนที่เป็นความหมายของเขา ร่ม ไอศกรีม เค้ก คนคุยโทรศัพท์นะคะคำว่าหยีสานหนูคิดว่ามันแปลว่าอะไร ต่อมา ข้อที่สี่ อ่ะ ข้อที่สี่สีเทา สีเทาภาษาจีนคืออะไร คำว่าสีเทานะคะจำไว้ให้ดีคำว่าสีในภาษาจีนจะต้องลงท้ายด้วยคำว่าเซอร์นะคะเซอร์ข้อที่หนึ่ง หงเซอร์ ข้อที่สอง ลุยเซอร์ ข้อที่สาม หลานเซอร์ ข้อที่สี่ ฮุยเซอร์นะคะทุกคำลงท้ายด้วยคำว่าเซอร์แสดงว่าทุกคำกล่าวถึงสีหมดเลย แต่ ในบทเรียนจะมีแค่สีเทาสีเดียวเท่านั้นที่เราเรียนใช่ไหมคะดังนั้นคิดให้ดีดูให้ดีว่าสีเทาคืออะไร นะ อ่าสีเทาไม่รู้ว่าอยู่ในบทไหนด้วยบทที่หนึ่งสองสามไปหาดูให้ดีมันจะมีคำว่าสีเทาอยู่มันอ่านว่าอะไรหงเซอร์ลุยเซอร์หลานเซอร์หรือหุยเซอร์นะคะถ้าใครเจอแล้วติ๊กไว้ว่าตรงเนี้ยมันมีในข้อสอบที่เราชื่อเอามาอธิบายให้ฟังนะคะ ต่อมา ข้อที่
คุณครูค่ะขอข้อสี่อีกรอบได้ไหมคะ
ข้อที่สี่ถามว่าสีเทาภาษาจีนคืออะไรค่ะ
ดูที่อะไร
ข้อที่หนึ่ง
ดูอะไรอยู่
อ่านว่าหงเซอร์
บ้า พูดกับโทรศัพท์
ข้อที่สองอ่านว่าลุยเซอร์ ข้อที่สามอ่านว่าหลานเซอร์ ข้อที่สี่อ่านว่าหุยเซอร์
ไม่ร้องดู
นะคะอันไหนคือสีเทานะคะทุกข้อเป็นสีหมดเลยนะคะถ้าลงท้ายด้วยคำว่าเซอร์นะคะถ้าลงท้ายด้วยตัวเนี้ยนะคะถ้าลงท้ายด้วยตัวเนี้ยให้รู้ไว้เลยว่าเขากำลังพูดถึงสีนะคะ ถ้าเจอในข้ออื่นก็จำให้ดีว่าถ้าหนูได้ยินอะไรที่เป็ดที่เป็นเซอร์เซอร์มันต้องหมายถึงสีแน่นอนนะคะ ต่อมา
ใครก็ไปตามกูกูไม่อยู่
ข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าเขาบอกว่า เหวย
เมื่อตามไปแอบไหน
หนีห่าว มีความหมายตรงกับข้อใด เหวยหนีห่าวเมื่อกี้ เราเจอข้อหนึ่งที่บอกว่า เหวยเป็นคำทักทายในสถานการณ์ใดใช่ไหมคะ
เฮ้ย แต่นี่มันช่วงอะไร ช่วงหน้าหนาวแต่ว่าช่วงหน้า
แล้วเขาบอกว่าเหวยหนีห่าวมีความหมายตรงกับข้อใดคำว่าหนีห่าวทุกคนรู้ดีว่ามันแปลว่าอะไรใช่ไหม
ปกติแต่ว่าหน้าปกติ
อ่าหนีห่าวทุกคนรู้ดีข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า
โควิดไง จะไปอย่างเดียวเลยดูจะเอาอย่างเดียวเลยดูทีนึง
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
เป็นพานนะไม่ใช่รำคาญ
สวัสดีครับ ข้อที่สองฉันกำลังหาร่มข้อที่สามคุณต้องการคุยกับใครคะคุณต้องการคุยกับใครครับ
ทีนึงบอกทีนึงบอกเออเดี๋ยวก่อนลูกดูทีนึงบอกทีนึงเออเดี๋ยวก่อนลูก
ต่อมาข้อที่สี่ฉันหาไม่เจอค่ะฉันหาไม่เจอครับ
บอกแม่ทุกวัน
เว้ยหนีห่าวหนีห่าวคืออะไรล่ะ
ดูทุกทีบอกทุกที
หนีห่าวคืออะไร หนูมาดูคำแปลอันไหนที่หนูรู้ว่ามันคือหนีห่าวใช่ไหมคะหนูสามารถเลือกข้อนั้นได้
บอกมึงนั่งหลับตา แล้วก็นึกว่าอยากเอาอะไรไปไหนกินอะไรมึงหลับตาแค่แหละมึงก็ฝัน
ตอนนี้ใครเปิดไมค์อยู่คะ
เอย่า
อย่างนั้นน่ะ
เอย่าปิดไมค์
หลับไป
รบกวนปิดไมค์ให้คุณครูด้วยนะคะลูก ขอบคุณค่ะอ่ะต่อมาข้อที่หกอ่ะเห็นไหมข้อที่หกเริ่มเป็นประโยคเขาถามว่า你的雨伞是什么颜色ได้ยินคำว่าเซอร์ไหมคะ เซอร์หมายถึงอะไรอ่ะ
สีครับ เกี่ยวกับสี
อ่าเขาถามเกี่ยวกับสีนะคะ
สี่ ครับ สี่
เขาบอกว่าจากคำถามดังกล่าวควรตอบกลับตามข้อใด หนีเมื่อเขาใช้หนีในการถามใช่ไหม อันดับแรก เราก็ต้องใช้หวอในการตอบใช่ไหมคะ ข้อไหนที่ ไม่ใช่หวอเราสามารถตัดทิ้งก่อนได้ โอเคไหม ถ้าเป็นคำถามเวลาตอบเราจะต้องใช้หวอในการตอบ ดังนั้นดูให้ดีว่าข้อไหนที่ไม่ใช่หวอตัดทิ้งก่อนได้เลย ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าหวอเจ้าป้าปะอ่าเขาถามหาเหยียนเซอร์นะคะ มีคำว่าเซอร์ นะหวอเจ้าป้าปะถูกต้องหรือไม่ ข้อที่สองหนีเจ้าเฉย อ่าไม่ใช่หวอแล้วใช่ไหม ต่อมาข้อที่สาม我的雨伞是灰色อ่า我的雨伞是灰色นะคะ ต่อมา你的爸爸是谁มีสองคำใช่ไหมคะ มีสองคำที่ ไม่ได้ใช้วอใช่ไหม เราสามารถตัดสอง choice นั้นทิ้งได้ก่อน แล้วเหลืออีกสอง choice นะคะ เราก็พิจารณาว่าเขาถามหาอะไร แล้วคำตอบควรเป็นอะไรนะคะ อ่ะ นี่คือข้อที่หก ต่อมา ข้อที่เจ็ด คายหุ้ย นะคะ คายหุ้ย มีความหมายตรงกับข้อใด ถ้าหนูเจอเป็นคำศัพท์แบบนี้ สิ่งที่หนูต้องทำก็คือ เปิดไปดูในคำศัพท์นะคะ ใน part ของคำศัพท์บทที่หนึ่ง สอง สาม ว่าเขาอยู่ในบทไหนนะคะ คายหุ้ยมีความหมายตรงกับข้อใดนะคะ หนึ่ง มองเห็น สอง ประชุม สาม ร่มกันฝน สี่ สีเทา อ่า หนูเจอคำไหนหนูก็ตอบข้อนั้นนะคะ หนูคิดว่าข้อไหนใช่ หนูก็ตอบข้อนั้น ต่อมาข้อที่แปด อ่า จื้อสิงเชอ จื้อสิงเชอ มีความหมายตรงกับภาพใด เป็นคำศัพท์อีกแล้วนะคะ อ่า เวลาเป็นคำศัพท์หนูต้องไปดูตรงไหน นะคะ รถจักรยาน รถโรงเรียน รถยนต์ หรือว่ารถจักรยานยนต์นะคะ หนูจะเลือกคำตอบคำไหนหนูก็ดูเอาเองนะ อันนี้เป็นคำศัพท์ จื้อสิงเชอนะคะ คืออะไรก็ไปดูเอาเอง ต่อมา ข้อที่เก้า วอ จั่ว กงก้งชี่เชอ อ่า วอจั่วกงก้งชี่เชอข้อความดังกล่าวพูดถึงยานพาหนะใด อ่าแสดงว่าวอจั่วกงก้งชี่เชอมันจะมีคำศัพท์ที่เป็นยานพาหนะอยู่หนึ่งคำใช่ไหม วอใช่ยานพาหนะไหม ไม่ใช่ จั่วใช่ยานพาหนะไหม ขออนุญาตนะคะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะ สอนอยู่สอนอยู่
จะต้องไปยืนที่งานทั้งวันเลยไหมเพื่อ
อ่ะ อันนี้นะคะเรามาดู จั่วนะคะจั่วใช่ยานพาหนะไหมกงก้งชี่เชอใช่ยานพาหนะไหมหนูก็ไปดูว่า เขา มีความหมายว่าอะไรนะกงก้งชี่เชอใช่รถยนต์ไหมหรือจะเป็นรถโรงเรียนหรือว่าเป็นรถประจำทางหรือว่าเป็นเครื่องบิน นะคะไปหามาว่าเขาคืออะไร ต่อมา我坐校车去学校我坐校车去学校ประโยคข้างต้นมีความหมายภาษาไทยตรงกับข้อใด แน่นอนดูก่อนวอคือใคร
ฉัน
วอคือฉัน
ฉัน
ดังนั้นเวลาแปลภาษาไทยมันจะต้องมีคำว่าฉันอยู่ในประโยคใช่ไหมคะ
ฉัน
อ่าข้อที่หนึ่งฉันเดินไปโรงเรียน ข้อที่สองเขานั่งรถประจำทางไปโรงเรียนเขา อ่าข้อนี้ถูกต้องไหมเขามาแล้ว ต่อไป คุณไปโรงเรียนอย่างไร ใช่ไหมต่อมาฉันนั่งรถโรงเรียนไปโรงเรียน ฉันนะคะมีฉันสองข้อ
เราชื่ออ่านโจทย์อีกรอบได้ไหมครับ
ว 我坐校车去学校我坐校车去学校นะคะอ่ะให้แน่นอนที่เรารู้ๆอยู่ว่า我แปลว่าฉันแสดงว่าช้อยที่เราต้องเลือกไม่หนึ่งก็สี่นะคะไม่หนึ่งก็สี่เพราะมันมีคำว่าฉันแล้วเราไปดูอย่างอื่นประกอบ จั่วคืออะไร เซี่ยวเชอคืออะไร เสียเซี่ยวคืออะไรนะคะดูประกอบกันนะว่าเราควรจะเลือกข้อหนึ่งหรือข้อสี่ นะคะ
เราชื่อคะ เราชื่ออ่านโจทย์ข้อเก้าให้อีกได้ไหมคะ
ข้อเก้า วอจั่ว กงก้ง 汽车我坐公共汽车นะคะ อันนี้เขาถามหาถึงยานพาหนะนะคะ ไม่ได้ถามว่าโจทย์แปลว่าอะไรนะคะ แต่เขาถามว่าประโยคนี้ยานพาหนะที่เขาพูดถึงคืออะไรนะคะ ผ่านนะ ข้อสิบเอ็ดนะคะ ข้อสิบเอ็ด你怎么去清迈你怎么去清迈มีความหมายตรงกับข้อใด你ใช่ไหมคะ你แปลว่าอะไร อ่า
คุณ
คุณ แล้วคราวเนี้ยมันมีเครื่องหมายคำถาม เราก็ดู เราดูว่าข้อไหนที่เป็นเครื่องหมายคำถาม เวลาแปลมันก็ต้องเป็นคำถามใช่ไหมคะ โจทย์ภาษาจีนเป็นคำถาม เวลาแปลก็ต้องเป็นคำถาม หนูก็ดูว่าอันไหนที่ไม่ใช่คำถาม หนูสามารถตัดช้อยนั้นทิ้งได้ก่อน โอเคไหมคะ ข้อที่หนึ่ง คุณไปเชียงใหม่อย่างไร อันนี้เป็นคำถามไหม เป็นคำถามเก็บไว้ก่อน ต่อมา ฉันเดินไปสวนสาธารณะ อันนี้ใช่คำถามไหมคะ
ไม่
ไม่ใช่อ่า
ไม่
ไม่ใช่เราฆ่าทิ้งได้ คุณไปโรงเรียนอย่างไร อ่า อันนี้คำถามเก็บไว้ก่อน ฉันนั่งรถโรงเรียนไปโรงเรียน อันนี้ไม่ใช่คำถาม ทิ้งไปก่อน อ่า ตอนนี้เหลือสองข้อแล้ว เรารู้แล้วว่า
ครูครูคะ
คะ
ครูอ่านโจทย์อีกทีให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ข้อนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
你怎么去清迈你怎么去清迈นะคะ
ขอบคุณค่ะ
你ก็คือคุณใช่ไหมคะอ่ะคุณได้คุณและเหมือนกันทั้งสองข้อ怎么怎么ไม่รู้ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรต้องไปดูที่คำศัพท์เอาเองนะคะ怎么去清迈คืออะไรไม่รู้ไปดูในคำศัพท์เอาเองนะต้องดูต้องรู้ว่ามันอยู่ในบทไหนนะถึงจะรู้ว่าต้องตอบอะไรนะคะต่อมาข้อที่สิบสองอ่าเป็นคำถามเหมือนอันนี้ถามอันนี้ตอบนะคะ我开车去清迈อ่า我开车去清迈ประโยคเป็นคำตอบอันไหนที่เป็นคำถามเราตัดช้อยทิ้งก่อนฉันนั่งเครื่องบินไปเชียงใหม่ฉันขับรถไปเชียงใหม่ฉันเดินไปโรงเรียนคุณจะไปเที่ยวด้วยกันไหมอ่าข้อนี้เป็นคำถามตัดทิ้งได้ก่อนแล้วเหลือสามช้อยใช่ไหมคะเราก็มาดูมาดูที่ข้อสิบเอ็ดว่ามันมีตรงไหนเหมือนกันไหม
แป๊บนึงขอขอโจทย์ข้อสิบสองอีกทีครับ
我开车去เชียงใหม่ค่ะ
ไทย
我开车去เชียงใหม่นะคะอ่าฉันนั่งเครื่องบินไปเชียงใหม่ ฉันขับรถไปเชียงใหม่ ฉันเดินไปโรงเรียน คิดว่าคำว่าเชียงใหม่มันแปลว่าอะไรล่ะนะคะ ดูให้ดี ต่อมาข้อที่สิบสามอ่าข้อที่สิบสามเขาบอกว่า我骑自行车去公园อ่า我骑自行车去公园จากประโยคดังกล่าวจุดหมายปลายทางคือข้อใดนะคะ จุดหมายปลายทางของเขาก็คือคำว่ากงเหวียนนะคะกงเหวียนแปลว่าอะไรล่ะ แปลว่าโรงเรียนหรือเปล่า หรือว่าแปลว่าห้องเรียน หรือว่าแปลว่าเชียงใหม่ หรือว่าแปลว่าสวนสาธารณะนะอ่าดูให้ดีนะคะ我骑自行车去公园มีความหมายตรงกับข้อใดนะคะคำว่ากงกงเหวียนเนี่ยกงเหวียนเนี่ยเป็นจุดหมายปลายทางของเรานะมันแปลว่าอะไรความหมายภาษาไทยของเขานะคะ ต่อมาข้อที่สิบสี่อ่า飞机飞机นะถ้าเจอคำศัพท์เราจะต้องเปิดดูที่คำศัพท์นะคะ หน้าคำศัพท์ว่าอันนี้มีความหมายว่าอะไรเฟยจีมีความหมายตรงกับภาพใด รถไฟไหม รถโรงเรียนไหม หรือว่าจะเป็นเครื่องบิน หรือว่าจะเป็นรถประจำทางนะคะ ดูให้ดี ต่อมาข้อที่สิบห้านะคะ ข้อที่สิบห้าก็คือ我想吃蛋糕我想吃蛋糕ประโยคดังกล่าวพูดถึงอะไรนะคะ我想吃蛋糕蛋糕คือน้ำผลไม้ไหม หรือว่าจะเป็นเค้ก หรือว่าคือเสื้อผ้า หรือว่าคือไอศกรีมนะคะ ไปดูใน part คำศัพท์นะคะ ไปดูในคำศัพท์ว่า蛋糕คืออะไร我想吃蛋糕蛋糕มีความหมายว่าอะไรนะคะ ดูให้ดีว่าเขาอยู่ในบทไหนนะคะอ่ะต่อมาข้อที่สิบหกอ่าข้อที่สิบหก你想买什么你想买什么มีความหมายภาษาไทยตรงกับข้อใด คำว่า你想买什么นะคะ อาจจะเป็นชื่อเรื่องด้วยซ้ำไปนะคะ แปลว่าอะไร แน่นอนมีคำว่าหนี อ่า มีคำว่าหนี แล้วก็มีประโยคคำถาม เราก็ดูก่อนว่า ในช้อยของเรามีข้อไหนที่เป็นคำถาม ข้อไหนที่เป็นคำถามเราเก็บไว้ก่อน ข้อไหนที่ไม่ใช่คำถาม เราตัดทิ้งไปนะคะ อ่า ฉันอยาก ฉันต้องการซื้อชุดใหม่ เป็นคำถามไหม ไม่ใช่ ใช่ไหม เขาอยากกินไอศกรีม อันนี้ก็ไม่ใช่คำถาม เธออยากดื่มน้ำผลไม้ไหม อ่า อันนี้เป็นคำถามและ เธอต้องการจะซื้ออะไร อันนี้ก็เป็นคำถาม แสดงว่าช้อยที่เหลือให้เราเลือกไม่ข้อสามก็ข้อสี่ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไปดูว่าเสียงหมายเฉินเมอ มีความหมายว่าอะไร นะคะ อ่ะ นี่คือข้อที่สิบหก ต่อมา สิบเจ็ด อ่า จากภาพดังกล่าวคือภาษาจีนในข้อใด อันนี้คือภาพอะไรเนี่ย คุกกี้ใช่ไหมคะ
คุกกี้
อ่า อันนี้คือคุกกี้ เราก็ไปดูคุกกี้ภาษาจีนคืออะไร ข้อที่หนึ่ง ปิงกาด ปิงกาด ข้อที่สอง กัวจื้อ กัวจื้อ ข้อที่สาม ปิงฉีหลิน ปิงฉีหลิน ข้อที่สี่ ตั้นเกา ตั้นเกา นะคะ คุกกี้ ภาษาจีนคืออะไร ปิงกาน กัวจื้อ ปิงฉีหลิน หรือว่าตั้นเกา นะคะ ดูให้ดี ต่อมา ข้อที่ สิบแปด อ่า 我想买新衣服我想买新衣服เป็น ประโยคตอบกลับหรือประโยคบอกเล่าใช่ไหมคะ แสดงว่าช้อยไหนที่เป็นคำถามให้ตัดทิ้งไปก่อน ฉันต้องการซื้อเสื้อผ้าใหม่ คุณต้องการซื้ออะไร เขาอยากได้ของเล่น ฉันชอบดื่มน้ำผลไม้ อ่า ช้อยไหนเป็นคำถาม ช้อยนี้เป็นคำถาม ตัดทิ้ง ต่อมาเขาขึ้นต้นด้วยคำว่าวอ จะต้องเป็นฉัน ใช่ไหมคะ อ่า เขา ได้ไหม เขาไม่ได้ ดังนั้นมีช้อยอยู่สองตัวเลือก ไปอ่านดูนะคะว่าคำศัพท์ 我想买新衣服แปลว่าฉันต้องการซื้อเสื้อผ้าใหม่หรือฉันชอบดื่มน้ำผลไม้นะคะ อ่ะ ต่อมาข้อที่สิบเก้า นะคะ ข้อที่สิบเก้าหนีเมินหนีเมินหมายถึงอะไรหนีเมินนะคะ หมายถึงพวกเรา หมายถึงพวกเธอ หมายถึงพวกเขา หรือว่าหมายถึงพวกมัน อ่ะ我们มาจากคำว่า我หนีเมินมาจากคำว่าหนีนะคะทาเมินมาจากคำว่าทา ดังนั้นดูให้ดีว่าหนีเวลาอยู่คนเดียวเขาคืออะไร我เวลาอยู่คนเดียวคืออะไร แล้วพอมารวมกันกับคำว่าเมินนะคะหนีเมินเขาควรจะเป็นคำแปลในข้อใดพวกเราพวกเธอพวกเขาพวกมันนะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายข้อที่ยี่สิบกัวจื้อกัวจื้อนะคะกัวจื้อมีความหมายตรงกับภาพใด ไอศกรีม เค้ก น้ำผลไม้ หรือว่าคุกกี้นะคะ ถ้าเราเจอคำศัพท์ เราก็ต้องไปดูที่ part คำศัพท์ใช่ไหมคะอ่าว่าเขาหมายความว่าอะไรอ่ากัวจื้อนะคะอ่ะอันนี้หมดและข้อสอบทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะคะ แล้วจำไว้ให้ดีว่าแบบทดสอบทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ ดังนั้นคุณจะต้องดูดีๆก่อนจะตอบ คุณทำได้แค่หนึ่งครั้ง คุณทำได้จบ คุณจะบอกว่าเฮ้ยครั้งเนี้ยฉันได้คะแนนน้อย ฉันเข้าไปแก้ แก้ไม่ได้ เพราะครูตั้งล็อกไว้ว่าหนึ่งคนทำได้หนึ่งครั้งนะคะหนึ่งเครื่องโทรศัพท์ทำได้หนึ่งครั้ง ดังนั้น ก่อนที่จะตอบข้อไหน ให้ดูดีๆ แต่ถ้าคุณไม่มั่นใจ อันเนี้ยเราชื่อ record ไว้ก็คือเราชื่อบันทึกเสียงไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวหลังจากที่เราซูมเสร็จเนี่ย เราชื่อก็จะอัพลงแล้วส่งคลิปให้เราดูอีกรอบนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มั่นใจหรือใครไม่เข้าใจหรือใครที่เข้าเรียนไม่ทันนะคะ แต่ให้จำไว้ว่าถ้าคุณทำหนึ่งครั้ง แสดงว่าคุณหมดสิทธิ์ครั้งที่สองทำไม่ได้นะคะ สามารถทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น โอเคไหม
เราชื่อคะหนูขอข้อสิบสามอีกรอบได้ไหมคะ
ข้อสิบสามใช่ไหมคะ สักครู่นะ เดี๋ยวเปิดก่อน ข้อสิบสาม
คุณครูค่ะแล้วตอนสอบใช้หนังสือดูได้ด้วยไหมคะ
ได้ค่ะ หนูใช้หนังสือดูด้วยได้ แต่อย่าให้หมดเวลาละ เพราะครูตั้งไว้แค่สามสิบนาทีนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ ข้อที่ ข้อที่สิบสาม我骑自行车去公园นะคะ ข้อที่สิบสาม我骑自行车去公园ขออนุญาตนะคะ ฮัลโหลค่ะพี่จิม หนูสอนอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูกำลังสอนอยู่แป๊บหนึ่งนะคะ อ๋อ โอเคค่ะ โอเค ได้ได้ค่ะ ได้ ค่ะค่ะค่ะ อ่ะ โอเคนะคะ ข้อที่สิบสาม我骑自行车去公园นะคะสำหรับใครไม่ทัน มีใครไม่ทันข้อไหนอีกไหม ทุกคนทันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ะ ถ้างั้นวันนี้ครูจะปล่อยแล้วนะ แล้วก็จะให้ครูประจำชั้นนะคะ ส่งแบบทดสอบให้เราทำ แต่จำไว้ให้ดีว่าแบบทดสอบทำได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณทำพลาดคุณก็หมดสิทธิ์ เพราะว่าครูตั้งล็อกไว้ว่าให้สอบได้แค่ครั้งเดียวต่อหนึ่งคน โอเคไหมคะ อ่ะ โอเค ถ้าไม่มีปัญหาอะไรแล้ว เดี๋ยวเราจบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะ โอเค วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ